วันนี้อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมโดนตัดไปแล้ว ไฟฟ้าก็กำลังจะโดนตัดตามมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ปัญหาทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เหมือนพายุใหญ่ที่ไม่มีที่ให้หลบซ่อน คืนนี้ผมนั่งคุยกับภรรยา เราต้องเริ่มต้นใหม่ยังไงดี เราตัดสินใจต้องหาที่อยู่ใหม่ลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด และต้องหารายได้เสริมเพิ่มขึ้น ทั้งที่ข้อจำกัดของภรรยาผมคือสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนัก แต่พรุ่งนี้เราจะลุกขึ้นตั้งแต่เช้ามืด เอาเสื้อผ้ามือสองและของที่เพื่อนฝากขาย ไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดเช้าและตลาดเย็น แม้เราจะไม่มีแม้แต่รถของตัวเอง แต่เพื่อนก็ยังให้ยืมรถขนของ ขอบคุณทุกความหวังดีเล็กๆ ที่หล่อเลี้ยงใจเราสองคน ในวันที่แทบไม่เหลืออะไรเลย ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะขายได้มากหรือน้อยแค่ไหน แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เราจะไม่ยอมแพ้ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี ให้สองมือเปล่าๆของเรา ได้เริ่มต้นสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ อีกครั้ง